ประสบการณ์ขอใบรับรองแพทย์ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าสำหรับการเกณฑ์ทหารครั้งเดียวผ่านเลย คือเราจะบอกว่าเราขออนุญาตไม่ตอบคำถามใครที่ inbox มาส่วนตัวแล้วนะทุกคน คือแบบเราตอบไม่ไหวจริงๆ เพราะว่า inbox มาถามกันเยอะมาก ถ้าใครมีอะไรอ่ะให้ถามใต้โพสต์นี้ไว้เลย เดี๋ยวถ้าตอบได้ก็จะมาตอบอ่ะเริ่มแรกเนาะเราอ่ะต้องเกณฑ์ทหารในปี 68 เดือนเมษาใช่ไหมแต่ตอนปี 67อ่ะเดือนธันวาจำได้ประมาณวันที่ 21 22 ธันวาเนี่ยแหละ เราอ่ะไปจองคิวผ่านเว็บไซต์ออนไลน์ของโรงพยาบาลพระมงกุฎเออ จองคิวและคิวที่เราได้อ่ะคือวันที่ 4 มีนาสำหรับการไปสัมภาษณ์ไปแบบไปขอใบรับรองแพทย์กับหมอจริงๆอ่ะซึ่งตอนนั้นก็แอบใจหายเพราะว่าเราอ่ะมีเกณฑ์ทหารนะถ้าจำไม่ผิดคือวันที่ 4 เมษาหรือ 7 เมษาเนี่ยแหละ ซึ่งมันแค่เดือนเดียวเองเราก็กลัวว่าเอกสารจะไม่ทันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่ว่าสรุปคือมันทันนะอ่ะพอเราได้คิวในการแบบได้ไปสัมภาษณ์กับหมอใช่ไหมพอวันสัมภาษณ์เลยอ่ะสิ่งที่เราต้องเตรียมไปโรงพยาบาลคือ ทะเบียนบ้าน บัตรประชาชนสด9สด35 4 อย่างแนะนำว่าเอาแบบฉบับจริง แล้วก็แบบถ่ายเป็นสำเนาไปด้วยนะ คือพร้อมกันเพราะสุดท้ายอะต้องใช้สำเนาเหมือนกัน เออ นั่นแหละพอไปถึงอะเราไปที่ตึกเฉลิมพระเกียรติตึกข้างหน้าโรงพยาบาลเลยทุกคน ไปถึงเราไปจุดคัดกรองก่อน แล้วก็ไปขึ้นทะเบียนผู้ป่วยใหม่ทำตาม step เลย เขาจะมีพี่เจ้าหน้าที่อะคอยบอกว่าเราต้องไปทำอะไรทำอะไรด้วยนั่น พอเราทำขึ้นทะเบียนผู้ป่วยใหม่ถ่ายรูปขึ้นเป็นผู้ป่วยใหม่เสร็จใช่ปะเราก็ต้องเดินไปที่อาคาร 8 ซึ่งมันเป็นอาคารจิตเวชนั่นแหละเราก็ต้องเอาเอกสารที่เรามีทั้งหมดที่พี่เขาให้เราเอาไปวางอ่ะเราต้องไปวางไว้ที่หน้าห้องนั้น แล้วเขาก็จะมีพี่พยาบาลอ่ะคอยคัดกรองว่าเออ เรามาขอใบรับรองแพทย์ใช่ไหมเขาก็จะให้เราเขียนโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเช็คชื่อว่าเออเราเป็นคนที่ลงทะเบียนมานะอะไรอย่างนี้เพราะเขาว่าตอนนั้นอ่ะเขาไม่รับ walk in เลย ซึ่งพอเราไปถึงเรายื่นเอกสารอะไรเสร็จปุ๊บก็จะรอหมอประมาณแบบ10โมงประมาณนั้น พอเข้าไปถึงคิวเราอ่ะ ทุกคนเราใช้เวลาแค่ 3 นาทีไม่ถึงนี้ด้วย คือแบบหมออ่ะคำถามเนาะก็คือแบบนิยามตัวเองว่าอะไรชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชาย ขอดูแบบ story ขอดูแบบรูปภาพที่เราเคยโพสต์ลงโซเชียลเนาะอะไรเงี้ยซึ่งคำถามของแต่ละคนน่ะ มันจะไม่เหมือนกัน ซึ่งตอนแรกอะเราก็ลุ้นเพราะว่าแบบมันอะมีคนโดนปัดตุ๊บก่อนหน้าเราอะอยู่ ซึ่งแบบเราไปกับเพื่อนเราเนาะแล้วก็แบบมองหน้ากันแล้วว่ายังไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย สุดท้ายอะคือเราก็รอดมาได้ ซึ่งพอถ้าเรารอดมาแล้วอะเราจะรู้ตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ในห้องเลยหมอเขาจะบอกเลยว่าเรารอดหรือไม่รอดพอถ้าเรารอดอะออกมาพี่พยาบาลเขาจะให้เราเซ็นใบคำร้องใช่ปะพอเซ็นเสร็จเขาจะฉีกเอกสารด้านล่างอะไว้ให้เราเก็บไว้แล้วเขาก็จะให้เราอะสแกนเข้ากลุ่มเพื่อที่จะแบบเออรอประกาศว่ามาเอาเอกสารวันไหนอะไรอย่างนี้ ซึ่งประสบการณ์ของเราอ่ะมันแค่นี้เลยไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าคนอื่นเลย ซึ่งจะบอกว่าค่าใช้จ่ายในการขอรับรองแพทย์อะเราจำได้ว่าเราไม่เสียสักบาทเลย ตั้งแต่แบบขึ้นทะเบียนผู้ป่วยทำบัตรผู้ป่วยใหม่อะไรเงี้ยทุกคนแล้วก็มาขออ่ะคือไม่เสียเลยแต่เมื่อก่อนเราเคยดูรีวิวเขาจะบอกว่าจะเสียตังค์อะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยเราไม่เสียสักบาทเลย เสียแค่ค่ารถไปอย่าทัก inbox LINE Official มาเพราะเราเอาไว้คุยงานเว้ยคือตอนเนี้ยทุกคนทักกันมาเยอะมากแล้วเราไม่สามารถ